นี้ได้ เจ้าคิมมา นพรัตน์ โอสกุลออสเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าจากสงขลา
บางกอกอมยิ้มสระบุรี ห้างทองรุ่งเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
อยู่เว้ย
ส่วนไอ้ผู้ชายโลมากวานไม่ต้องกลัวว่าทำไมถึงแพ้ ผลเป็นไงฮะ
เดี๋ยวทีก็มาทางด้านซ้ายซ้ายสุดแล้วซ้ายไม่ลงให้มาแล้วเต่าเฮ้ย ไอ้เต่านี่สายยาเลยนะแล้วก็ฮัลโหล ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูให้มาไปกันต่อเอาแล้วปะเอ๋ยปะตูผี โอ้ ไอ้คานมาซบไอ้คานมาไหลไอ้คานชิบหายแม่งเซฟไม่ได้นี่นะว่าประตูผีก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะเออที่ บอกได้เลยว่าเป็นทีมชั้นนำของวงการเดินสายนะในโซนภาคเหนือเลยทีเดียวเอ้าแล้วเลือกไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่าเดินทางมาค่อนข้างไกล โอ้ไปกันต่อคนอื่นเขานั่งเครื่องมาจัดแซมนั่งรถตู้แล้ว เต่าแสนแปดโอ้ ใช่ปะวะเออโอ้แล้วจังหวะสัญญานะน้องอัพราเข้ารอบครับแล้วออกมาแล้วมาเลนไฮมาแล้วจังหวะนี้ดึงคืนซ้ายเอาขวาเรียบร้อย กา กา ลูโซ เป็น ไม่รู้ ไม่รู้ไม่พูดไม่เหนื่อยแล้วออกมาใหม่เอาแล้วประตูผีอาจารย์เต่าเต่า หู ประตูผีไหลยัดเรียบยกซ้ายยังอยู่ เจ้าโยกคอการุโซ ยกยาวมาได้ได้หน้าพัก ไม่ดีแล้วฟาว โอ้โห อ้าวไม่ลงอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมอะไรวะ โอ้ วันนี้ถ้าไม่ได้มานานแย่เลย เออไปตรวจดูแล คนสวอปร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพนาร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ร้อย
ร้อยนี่ที่กูสั่งน้ำปูกับเฉาก๊วยได้ไหมเนี่ยจ่าแซม
ได้
เอ้า
จ่าแซมมาบอกแล้ว
เหรอ
บอสเก่งฝากมา เฮ้ยทีมอะไรวะเนี่ยทำไมสีสันมันทั้งสวยงามเหลือเกิ
อร่อยที่อยู่ลำปาง
ทีมนี้ก็คล้ายๆเอสโซล่า
เตาแสนแปด
ประตูผี
เอาแล้วผู้เล่นจากชายเมียง
เชียงใหม่
ไล่ตีเสมอ Galluzzo ไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เฮ้ยบังดิว ไอ้นี่ไอ้น้องไอ้ผู้หญิงคนนั้นไอ้น้องคนนี้เนี่ยที่เดินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสนามไหมอ่ะไอ้เหี้ยกูติดตาเลยผัวมันจำไม่ได้หรอกแต่จำมันได้
ใช่
ชาย
ชุย
ชาย ไม่ได้ไม่ได้มึงเถียง
ไอ้ยาแซมจ่าแซมเนี่ยเถียงเลยฮัลโหลจ่าแซม
มาสำหรับการโซ่จากบอลมาในวันนี้เอาเราไหลออกมาซ้าย
ประตูผี
เวลาหนึ่งนาทีต่อจากนี้
หนึ่งนาทีต่อจากนี้ไปครับพี่น้องที่เคารพรักษา
ออกมาสำหรับวันนี้แล้วบุญสิงห์เป่าว้าว
เสียแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
แล้วก็โตโนสิหมดเวลา จุดโทษ
ไม่ต้องออกมา ยิง เพื่อ ขึ้นนำครับ เรียบร้อยว้าว ดีใจตั้งแต่บอลไม่เข้าสุดยอดรู้ตัวเฉย คนแรกของการโซ่ ส่งหมายเลขสิบ โต โรสิบครับ ยิง เพื่อ ขึ้นต่อครับ
ประตูผี
โอ้ผีหลอกนี้
ท็อป ท็อปรับน้องเลย นี่แหละธรรมเนียมของเชียงใหม่นะภาคเหนือจะต้อง
ภาคเหนือ
จะต้องอย่างนี้ฮะ
แม่งเป็นทุกทีมผมบอกได้เลยนี่คือธรรมเนียมของวัยรุ่นภาคเหนือ
ใช่
เตะเสร็จแพ้ชนะแม่งไม่
ขอ ทีมงานถ่ายรูปหน่อยครับ
ยกให้เซ็นเตอร์แล้วอย่าแปะ
โอเคไปแล้ว
backdrop เลยครับเชิญ backdrop เลยครับยังไม่ถ่ายรูป backdrop เลย สนามที่หนึ่งครับ